พระพุทธเจ้ามีจริงแสดงว่าพระเจ้า แสดงว่าพระเจ้าต้องมีจริงด้วยครับ ไหนอ่ะ พระเจ้ามีจริงยังไงมึงอธิบายให้กูฟังหน่อยสิ พระพุทธเจ้ามีจริงเนี่ยกูอธิบายให้มึงฟังได้ว่ามีจริงยังไง พระเจ้ามึงมีจริงอ่ะ อธิบายให้กูฟังหน่อยว่ามีจริงยังไง ยกตัวอย่างให้กูฟังหน่อย พูดมาให้กูฟังหน่อย ไล่ประวัติศาสตร์ให้กูฟังหน่อย ว่ามียังไง พระพุทธเจ้าเนี่ยกูไล่ประวัติศาสตร์ให้มึงได้นะ กูไล่ไปได้เลยตั้งแต่ต้นยันจบ เกิดที่ไหนอยู่เมืองอะไร พ่อชื่ออะไรแม่ชื่ออะไร มีภรรยาชื่ออะไร มีลูกชื่ออะไร ก่อนจะตรัสรู้เป็นสัมมาสัมพุทธะชื่อว่าอะไร หลังตรัสรู้มาเป็นยังไงใช้ชีวิตยังไงบอกสอนธรรมะยังไง ตั้งศาสนายังไง และถ่ายทอดบอกสอนตามๆกันมาต่อกันมาอีกกี่ปีกี่พันปีกี่ร้อยปีกูอธิบายได้หมดเลยนะ พระเจ้ามึงมียังไงอธิบายกูฟังหน่อย ขอประวัติศาสตร์
คือการพูดแบบนี้เป็นการด้อยค่าพระเจ้านะครับ ด้อยค่าพระเจ้าหรือพยายามที่จะดึงพระเจ้าให้มาเป็นมนุษย์ คือเราจะต้องเข้าใจนะครับว่าพระเจ้าคือพระเจ้า หากว่าเราสามารถที่จะรู้ประวัติของพระองค์ก็แสดงว่าพระองค์มีการเกิดการตายใช่ไหมครับ มีการเกิดการตายเหมือนมนุษย์ ถ้าเรารู้ประวัติของพระเจ้าก็แสดงว่าพระเจ้าไม่ใช่พระเจ้าแต่เราต่างหากที่เป็นพระเจ้าใช่ไหมครับ ด้วยเหตุนี้ผมจึงไม่เชื่อว่าพระเยซูคือพระเจ้าไงครับ ด้วยเหตุที่พระเยซูมีประวัติ มีการเกิดมีการตาย ผมจึงไม่เชื่อว่าพระเยซูคือพระเจ้า เพราะฉะนั้นการที่พระองค์หรือพระเจ้าเนี่ยไม่มีประวัติ ไม่มีการเกิด ไม่มีการตายเนี่ยนี่แหละครับคือสภาพของความเป็นพระเจ้า และด้วยเหตุนี้รูปปั้นต่างๆที่เรากราบเราไหว้เราบูชากันทุกวันนี้จึงไม่ใช่พระเจ้าเหมือนกัน เพราะว่าเรามีประวัติว่ารูปปั้นรูปนี้ถูกปั้นมาในสมัยไหน ปั้นโดยฝีมือของใครด้วยการอุปถัมภ์จากใครทำไมถึงต้องปั้นแบบนั้นแบบนี้ ด้วยเหตุนี้ไอ้รูปปั้นสิ่งเหล่านี้จึงไม่ใช่เทพเจ้าที่จะปกป้องคุ้มครองเราได้ไงครับ แต่พระเจ้าที่แท้จริง พระองค์นั้นทรงอยู่เหนือกาลเวลา พระองค์อยู่ก่อนมนุษย์ พระองค์จะให้มนุษย์รู้ประวัติของพระองค์ได้ยังไงใช่ไหม เราถูกสร้างเราจึงมีประวัติ เพราะฉะนั้นการที่คุณพยายามที่จะถามหาประวัติของพระเจ้าเนี่ยเท่ากับว่าคุณมองว่าพระเจ้านั้นคือหน้าตาเหมือนมนุษย์ หรือเป็นพระเจ้าของกรีกหรืออยู่บนหน้าแผ่นดินนี้ซึ่งไม่ใช่สิ่งนี้ผมอยากจะให้คุณเข้าใจนะครับว่าพระเจ้าคือพระเจ้า พระเจ้าไม่ใช่เอเลี่ยน พระเจ้าไม่ใช่สัตว์ พระเจ้าไม่ใช่มนุษย์ หน้าตาของพระเจ้า ไม่เหมือนผู้ใดพระองค์ตรัสเองไม่ใช่ผมพูดนะครับแต่พระองค์ตรัสเองอยู่ในคัมภีร์อัลกุรอานพระองค์บอกว่าพระองค์นั้นมีหนึ่งเดียวพระองค์เป็นที่พึ่งของทุกสิ่งเราพึ่งพาพระองค์ไม่ว่าลมฝนฟ้าอากาศสิ่งต่างๆพระองค์ก็ประทานลงมาให้อยู่ในระบบนิเวศให้มันดำเนินไปตามนั้นเพื่อที่จะให้เรานั้นได้ใช้สอยได้ใช้ประโยชน์จากมันคุณก็สังเกตเห็นสิ่งที่อยู่ในธรรมชาติมันก็เป็นอย่างนั้นจริงๆพระองค์บอกว่าพระองค์ไม่ประสูติและไม่ถูกประสูติก็คือพระองค์นั้นไม่มีพ่อแม่พระองค์ไม่มีลูกพระองค์จะมีลูกไปเพื่ออะไรใช่ไหมในเมื่อพระองค์ก็เสกมนุษย์ได้อยากได้ลูกก็เสกสิอาดัมพระองค์ก็เสกขึ้นมาพระองค์จะส่งพระเยซูที่เป็นบุตรมาตายไปเพื่ออะไรพระองค์ไม่มีลูกนะครับและพระองค์บอกว่าพระองค์นั้นไม่มีผู้ใดเสมอเหมือนพระองค์หน้าตาพระองค์รูปลักษณ์ฉายลักษณ์ของพระองค์จะไม่เหมือนสิ่งที่พระองค์นั้นสร้างขึ้นมานี่คือคุณลักษณะของพระผู้เป็นเจ้าแต่ก็อย่างที่ว่านั่นแหละฮะคือคนที่เขาไม่เข้าใจในพระเจ้าเขาก็จะจินตนาการไปต่างๆนานาซึ่งพระเจ้าบนโลกนี้ในศาสนาอื่นหรือในลัทธิความเชื่ออื่นมีพระเจ้าในรูปแบบต่างๆมากมายคุณก็เลยเข้าใจว่าพระเจ้าของอิสลามนั้นก็น่าจะเหมือนของความเชื่ออื่นๆซึ่งคุณเข้าใจผิดครับคุณเข้าใจผิดพระเจ้าไม่ได้อยู่บนโลกนี้พระเจ้าอยู่ในที่ของพระองค์แต่พระองค์บอกว่าพระองค์นั้นเป็นผู้ที่ฟังชัดและได้ยินชัดพระองค์ทรงเห็นมนุษย์อยู่ตลอดเวลาไม่ว่ามนุษย์จะอยู่ณที่ใดไม่ว่าเราจะอยู่บนผืนแผ่นดินนี้หรือขึ้นไปฟากฟ้าพระองค์ก็เห็นเราไม่ว่าเราจะอยู่ที่ไหนเราก็ไม่อาจที่จะหนีพ้นไปจากเงื้อมือของพระองค์พระองค์ตรัสเองอยู่ในคัมภีร์อัลกุรอานแต่คุณก็จะบอกว่าคัมภีร์อัลกุรอานนั้นถูกเขียนขึ้นมาโดยมนุษย์ถูกลอกเลียนแบบมาแต่ผมอยากจะให้คุณมาอ่านมันจริงๆครับเพราะว่ามีสิ่งที่ถูกกล่าวเอาไว้แล้วก็มันตรงกับประวัติศาสตร์ของมนุษย์ตรงกับสิ่งที่อยู่ในอนาคตโอเคถ้าคุณไม่เชื่อเดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างอะไรบางอย่างให้คุณนะครับการที่เราจะรู้จักเราจะรู้ได้ว่าพระเจ้ามีอยู่จริงไหมนั้นมันมีเหตุผลรองรับและปรากฏหลักฐานชัดเจนอยู่แล้วครับชัดเจนอยู่แล้วแล้วมันคืออะไรเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับหากว่าคุณอายุ3ขวบหากว่าตอนที่คุณอายุ3ขวบพ่อของคุณพาคุณไปเที่ยวสวนสัตว์ แล้วก็ทำให้คุณได้เห็นหมีแพนด้าเป็นครั้งแรก แล้วเขาก็ได้ซื้อตุ๊กตาหมีแพนด้าให้คุณเป็นตัวแรก ในโมเมนต์นั้นช่วงเวลานั้นพ่อกับแม่ของคุณจูงมือคุณไปเที่ยวสวนสัตว์ คุณได้เห็นหมีแพนด้าคุณมีตุ๊กตาตัวแรกเป็นครั้งแรก พ่อคุณนั้นให้คุณขี่คอ คุณดีใจมาก คุณดีใจมากเป็นโมเมนต์ที่คุณไม่เคยรู้สึกแบบนี้มาก่อนเลย แต่พอกลับบ้าน พ่อคุณหายไป จากคุณไปจนคุณอายุ 25 ปี จนคุณอายุ 25 ปี แล้วจู่ๆวันหนึ่งก็มีผู้ชายคนหนึ่งเดินเข้ามา คุณแทบจะจำหน้าตาของพ่อคุณไม่ได้แล้วล่ะ แต่แม่คุณเขาคงไม่มีทางลืมแน่นอน แล้วผู้ชายคนนั้นก็บอกว่าเขาคือพ่อของคุณ แม่คุณก็บอกว่าหน้าตาเขาเหมือนพ่อคุณ เขาพูดเรื่องของแม่คุณได้ตรงทุกอย่าง แต่พอคุณถามถึงเรื่องในอดีตเกี่ยวกับคุณเนี่ยเขากลับบอกได้ไม่ตรง คุณจึงไม่ค่อยมั่นใจ และมันจากกันนานเกินไป แม่คุณก็เกิดความระแวงในตัวเขา บวกกับการที่คุณเป็นผู้ใหญ่แล้ว คุณมีสติสัมปชัญญะ จะต้องทำอะไรแบบไตร่ตรอง สัปดาห์ที่สองก็มีอีกคนหนึ่งโผล่มา เขาก็พูดเหมือนคนแรก หน้าตาเหมือนคนแรกเลย ทีนี้ก็เหมือนเดิมอีก พูดเรื่องของแม่คุณ แต่ไม่สามารถที่จะพูดเรื่องของคุณในอดีตได้ แล้วอาทิตย์ที่สามก็มีจดหมายฉบับหนึ่ง ส่งมาถึงมือคุณ บอกว่าเขาคือพ่อตัวจริงของคุณ เขาคือพ่อตัวจริงของคุณ เขาบอกว่ายังจำเหตุการณ์ที่สวนสัตว์ที่พ่อนั้นพาคุณไปเที่ยว ไปดูหมีแพนด้าแล้วก็ซื้อตุ๊กตาหมีแพนด้าให้คุณได้ไหม เอาลายมือในนั้นให้แม่คุณดู แม่คุณก็ยืนยันว่าเขาคือลายมือนั้นก็คือลายมือของพ่อคุณ ในนั้นบอกว่าเขาคิดถึงคุณมาก อีกไม่นานเขาจะกลับมาหาคุณให้คุณอดทนไว้ มีเหตุผลบางอย่างที่เขาไม่สามารถที่จะเปิดเผยตัวตนได้ และไอ้สองตัวและไอ้สองคนที่ปรากฏก่อนหน้านั้น คือตัวโคลนนิ่ง ไม่ใช่ตัวจริง ให้คุณนั้นระวังมันเอาไว้ ให้คุณอยู่ห่างๆมัน มันต้องการที่จะมาฮุบสมบัติ เอาเป็นว่าแม่คุณกับคุณเนี่ย พ่อคุณได้ทิ้งสมบัติเป็นพันล้านให้ก็แล้วกัน เมื่อถึงเวลาอีกไม่นานเนี่ย พ่อคุณจะกลับมาพร้อมความจริงทุกอย่าง คุณกอดจดหมายไว้แนบอกตัวเอง น้ำตาไหล ไม่เชื่อใช่ไหมครับว่า ผู้ที่อยู่ในจดหมายที่เราไม่เห็นหน้ากลับบอกถึงเหตุการณ์ในอดีตของเราได้ และลายมือก็ตรงกับลายมือของพ่อเราจริงๆ เขาพูดเรื่องของแม่ได้ตรงเช่นกัน กับไอ้สองคนที่ปรากฏตัวก่อนหน้านี้ อยู่ต่อหน้าเราแต่กลับพูดความจริงในอดีตให้เราฟังไม่ได้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นระหว่างเรากับเขา แล้วทีนี้คุณจะยอมรับไอ้สองคนนั้นว่าเป็นพ่อ หน้าตาเหมือนกัน คุณจะยอมรับมันสองคนว่าเป็นพ่อ หรือคุณจะรอคอยคนที่อยู่ในจดหมาย ผมคิดว่าสามัญสำนึกของคนเนี่ยเราเชื่อคนที่อยู่ในจดหมาย ทีนี้เรามามองในศาสนาอิสลามจดหมายที่พ่อส่งมาอยู่ในซองเปรียบเสมือนคัมภีร์อัลกุรอาน เปรียบเสมือนคัมภีร์อัลกุรอานที่บอกเล่าเรื่องราวของมนุษย์ได้ตรงแถมยังพูดถึงสิ่งที่อยู่ในอนาคตยังพูดเรื่องราวต่างๆในอนาคตได้ตรงเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับ ว่าอัลกุรอานได้กล่าวอะไรเอาไว้ ในคัมภีร์อัลกุรอานนะครับมีการกล่าวถึงสิ่งที่เราเพิ่งจะค้นพบมาไม่นานนี้มากมายไม่ว่าจะเป็นข้อมูลในร่างกายหรือในธรรมชาติ ซึ่งไม่เคยปรากฏอยู่ในคัมภีร์ไหนๆหรืออยู่ในคัมภีร์ไบเบิลมาก่อนเลยเช่น ในอัลกุรอานบอกเป็นในไว้ว่ามนุษย์จะขึ้นไปอย่างฟากฟ้า อัลกุรอานบอกว่ายิ่งสูงยิ่งหายใจไม่ออกซึ่งมันเป็นการบอกถึงผลของการที่อากาศเบาบาง พระองค์ไม่ได้บอกถึงเหตุแต่พระองค์บอกผลให้เรานั้นไปหาเหตุว่าทำไมมันถึงทำให้หายใจไม่ออก อัลกุรอานกล่าวว่าใต้ทะเลมีคลื่นซ้อนคลื่นอัลกุรอานบอกว่าแผ่นดินถูกแผ่ขยายซึ่งเราเพิ่งจะมารู้ว่าเมื่อก่อนนี้ทุกทวีปมันรวมกัน แล้วก็ค่อยๆแตกออกจากกันกระจัดกระจายไปทั่วโลกกลายเป็นทวีปต่างๆเมื่อก่อน มันคือทวีปเดียวที่เรียกว่าทวีปแพนเจีย ถ้าคุณอยากจะรู้ในเรื่องนี้จริงๆมันหาข้อมูลง่ายมากนะครับ และอัลกุรอานบอกว่าภูเขามีรากหรือ เป็นเหมือนดังตะปูตอกตรึงแผ่นดินไม่ให้มันสั่นไหว และอัลกุรอานบอกว่า ฝนเกิดจากลมที่หอบขึ้นไปแล้วก็เกิดการกลั่นตัวอัลกุรอานกล่าวถึงเศษชิ้นส่วนนอกโลกอัลกุรอานกล่าวว่าน้ำไม่ได้มีแค่ในโลกนี้อัลกุรอานกล่าวถึงลายนิ้วมือที่ไม่ซ้ำกันลายนิ้วมือของมนุษย์ที่ไม่ซ้ำกันนะครับ อัลกุรอานบอกถึงอสุจิอัลกุรอานบอกถึงขั้นตอนการเจริญของตัวอ่อนในครรภ์มารดาอัลกุรอานกล่าวถึงความเจ็บปวดอยู่ที่ผิวหนังซึ่งก็คือเส้นประสาทอยู่ที่ผิวหนังนะครับทุกวันนี้เราเพิ่งจะรู้ว่าผิวหนังเนี่ยคืออวัยวะที่ใหญ่ที่สุดและเต็มไปด้วยเส้นประสาทหรือเซ็นเซอร์ อัลกุรอานกล่าวว่ามนุษย์มาจากที่เดียวกันทุกวันนี้สิ่งมีชีวิตที่ทรงภูมิปัญญามีเพียงสปีชีส์เดียว ซึ่งก็คือมนุษย์ ไม่ว่าผิวสีเราจะแตกต่างกันแค่ไหน เวลานอนด้วยกันก็สามารถที่จะทำให้อีกฝ่ายหนึ่งตั้งท้องได้มันเป็นหลักฐานยืนยันว่าเราถูกเขียนด้วยรหัส DNA ที่เหมือนกัน เราถูกผู้เดียวออกแบบมาไม่มีทางที่พระเจ้าของอีกศาสนาหนึ่งจะสร้างมนุษย์ของเขาให้ไป สอดรับสอดคล้องหรือสามารถที่จะแต่งงานกับพระเจ้าของมนุษย์ของพระเจ้าของอีกองค์หนึ่งได้ไม่มีทางที่พระเจ้านั้นจะก๊อปปี้ผลงานของกันและกัน นี่คือความจริงที่คุณจะต้องยอมรับ เราจะต้องมาจากสักแหล่งหนึ่งทีนี้เราจะมาจากลิงหรือพระเจ้าของคริสต์ของฮินดูหรือของศาสนาอิสลามคุณจะต้องไปศึกษานะครับตรงเนี้ย และอัลกุรอานก็ยังบอกเป็นในเรื่องโลกกลมให้เราเอาไปพิจารณาหาคำตอบเอาเองอัลกุรอานกล่าวว่า ทั้งแผ่นดินดวงอาทิตย์ดวงจันทร์ต่างก็โคจรต่างก็ไม่หยุดอยู่กับที่ ซึ่งเราเพิ่งจะมารู้ความจริงเมื่อไม่นานมานี้ว่า สิ่งต่างๆที่อยู่ในเอกภพนี้มันไม่อยู่กับที่ สิ่งเหล่านี้มันมีอยู่ในอัลกุรอานนะครับถ้าคุณ อยากจะศึกษาเนี่ยมีให้คุณ มากมายที่คุณนั้นจะได้ตื่นเต้นกับมันแต่ ก็อย่างที่ผมเคย พูดไปแล้วครับ ในอัลกุรอานน่ะมันจะมีแบบ ก้ำกึ่งมันจะมีก้ำกึ่ง บางคนที่หัวใจมีอคติเขาจะมองเห็นในอีกด้านหนึ่ง ต้องเป็นคนที่ต้องการที่จะค้นหาความจริงเท่านั้นพระผู้เป็นเจ้าถึงจะเปิดอกเปิดใจให้เขาได้รับรู้ถึงความจริงของพระองค์พระองค์ตรัสเองว่าคนที่มีโรคอยู่ในหัวใจนั้น หรือคนที่ไม่ต้องการแนวทางที่ถูกต้องพระองค์ได้ทำบางสิ่งหรือว่าเป็นฝาครอบหัวใจของเขาไว้ต่อให้เขาจะอ่านยังไงเขาก็จะไม่เจอความจริงเขาก็จะเจอแต่ความโหดร้ายนี่คือความน่ากลัวของคัมภีร์อัลกุรอานและยังมีข้อมูลอีกมากมายเลยนะครับไม่ใช่แค่เท่าที่ผมยกตัวอย่างมามีอีกมากมายที่คุณจะได้พบได้เห็นมันหากว่าคุณเปิดหัวใจของคุณให้เป็นกลางไม่จำเป็นที่คุณจะต้องมา อินอยู่กับศาสนาอิสลามคุณถึงจะเข้าใจแค่คุณวางหัวใจของคุณให้เป็นกลางเนี่ยคุณก็จะสามารถที่จะมองเห็นความจริงได้ แต่ถ้าคุณเต็มไปด้วยความอคติที่อยู่ในหัวใจแน่นอนครับ คุณไม่ต้องการตั้งแต่แรกไงคือคุณไม่ต้องการความจริงตั้งแต่แรกแต่คุณต้องการหรือว่าคุณเจตนาที่จะมาหาข้อบกพร่องของคัมภีร์อัลกุรอานตั้งแต่แรกพระองค์จึงให้สายตาของคุณนั้นโฟกัสไปในจุดที่มันจะทำให้คุณเอาไปโจมตีเพื่อที่จะเป็นบททดสอบให้กับผู้คนหรือผู้ที่เป็นมุสลิมด้วยเพื่อที่จะให้คนได้เข้าใจว่า สิ่งที่พระองค์พูดอยู่ในอัลกุรอานที่พระองค์บอกว่าพระองค์จะ ทำฝาครอบในหัวใจคนอย่างนั้นอย่างนี้นะ ภาพของมันนะคืออะไรคุณจะได้เป็นตัวอย่างให้มุสลิมได้เห็น นี่คือเดชานุภาพของพระผู้เป็นเจ้าไงครับ แต่คุณไม่เคยเข้าใจมัน เป็นคัมภีร์เดียวที่น่ากลัวมากนะครับเป็นคัมภีร์เดียวที่อ่านแล้วขนลุกไม่มีคัมภีร์ไหนชั่วชีวิตผมเนี่ยที่อ่านแล้วรู้สึกว่า ขนลุกอะแต่คัมภีร์เนี้ยอ่านแล้วขนลุก และยังไม่พอนะครับด้วยข้อมูลที่ผมได้กล่าวมาบวกกับการที่ตัวอัลกุรอานเองนั้นถูกล็อกเอาไว้เป็นกลอนที่ไม่มีใครที่จะ แก้ไขเปลี่ยนแปลงมันได้จนถึงเวลานี้มันกลายเป็นจดหมายที่พ่อส่งมาให้ลูกมันเป็นหลักฐานซ้อนหลักฐานอ่ะคุณเข้าใจไหม ในหลักฐานที่เป็นตัวคัมภีร์นั้น มันก็ยังมีข้อมูลต่างๆที่มันเป็นหลักฐานซ้อนหลักฐานอยู่ในนั้น มันจึงทำให้เราเชื่อว่าต่อให้เราไม่เห็นพระเจ้า พระองค์ก็มีอยู่จริง เพราะสิ่งที่พระองค์กล่าวนั้น มันตรงกับประวัติศาสตร์ มันตรงกับข้อมูลในร่างกายของเรา มันตรงกับข้อมูลที่จะเกิดขึ้นในอนาคต มันตรงกัน เพราะฉะนั้นไม่จำเป็นที่เราจะต้องเห็นพระเจ้า แล้วเราถึงจะเชื่อว่าพระองค์นั้นมีอยู่จริง ถ้าเป็นแบบนั้นเราต้องเห็นเราถึงจะเชื่อว่าพระเจ้ามีอยู่จริง ณ เวลานี้เราเชื่อว่าดาวเทียมมีอยู่จริงไหม เราไม่เห็นมันด้วยซ้ำ มันโคจรอยู่บนฟ้าอยู่ตรงไหน ณ จุดไหน ณ เวลานี้กล้องอวกาศเจมส์เว็บ ณ เวลานี้แม้แต่ฟากฝั่งซีกอเมริกา หรือคนที่อยู่ฟากฝั่งนั้น หรือแม้กระทั่งสมองของเราเนี่ยมันมีอยู่จริงไหม ถ้าเราใช้ตรรกะเนี้ย มันก็น่าคิดนะครับ ผมว่าสิ่งเหล่านี้เราสามารถที่จะยอมรับเหตุผลได้ แต่ที่เรารับมันไม่ได้ เพราะว่าอคติมันเคลือบหัวใจเรา มันเคลือบหัวใจเราจนเราไม่ยอมรับความเกลียดชังมันมากเกินไป แต่คุณอย่าลืมว่า ถ้าคุณไม่เชื่อพระเจ้า แล้วพระเจ้าไม่มีอยู่จริง ก็เท่ากับว่าคุณกลับไปสู่ความว่างเปล่า ไม่มีใครที่จะให้คุณให้โทษกับคุณได้ แต่ถ้าคุณเลือกที่จะไม่เชื่อพระเจ้า ไม่ศึกษา ไม่รับฟังอะไรทั้งสิ้น แล้วคุณตายไป พระเจ้ามีอยู่จริง แล้วพระเจ้ามีอยู่จริงเนี่ย คุณเตรียมตัวที่จะรับมือกับผลที่จะตามมาหรือยัง เตรียมตัวเตรียมใจหรือยัง ฟังชัดๆอีกครั้งหนึ่งนะครับ ถ้าหากว่าคุณปฏิเสธพระเจ้าใส่ร้ายพระเจ้าอย่างนั้นอย่างนี้ แล้วพระเจ้าไม่มีอยู่จริง หรือเรามาจากลิงจากที่ไหนก็ช่าง พระเจ้าไม่มีอยู่จริง เท่ากับว่าคุณไม่ขาดทุนไม่ได้กำไรอะไร เท่ากับศูนย์ ใช่ไหมครับ แต่ถ้าคุณปฏิเสธพระเจ้า แล้วพระเจ้าดันมีอยู่จริง ถามว่าคุณจะทำยังไง คุณมีวิธีรับมือหรือยัง นี่คือคำถามที่เราจะต้องถามตัวเองนะครับ คุณเท่านั้นที่จะเลือกหนทางให้ตัวเองได้ ไม่มีใครเลือกครับ ไม่มีใครเลือก เราต้องเลือกหนทางให้ตัวเองก่อน เราจะต้องทำตัวทำหัวใจของเราที่จะแพนกล้องหรือว่าแพนจานของเรานั้นไปรับสัญญาณจากสัญญาณของพระผู้เป็นเจ้าก่อน ถ้าเราแพนจานของเราหนี เราไม่ต้องการรับสารจากพระองค์ พระองค์ไม่มีมนุษย์ พระองค์ก็ไม่หิวครับ ไม่มีมนุษย์ พระองค์ก็ไม่หิว ทีนี้คุณก็จะถามว่าแล้วพระองค์จะสร้างมนุษย์มาเพื่ออะไร คุณก็จะต้องมาศึกษาเอง มันเป็นหน้าที่ของคุณ คุณจะต้องมาศึกษาเอง เหมือนอยู่ในลู่แข่งอ่ะ คุณอยู่ในลู่แข่งแล้วคุณไม่วิ่งอ่ะ ใครจะเอาเส้นชัยขยับมาให้คุณอ่ะใช่ไหม คุณจะต้องวิ่งไปหาเส้นชัยสิ ที่แบบนี้คุณเข้าใจ แต่ที่พูดถึงเรื่องศาสนา เรื่องของพระเจ้า เรื่องของการตอบแทนนรกสวรรค์ คุณกลับอยากจะให้เขาเลื่อนสวรรค์มาให้คุณ โดยที่คุณไม่ต้องทำอะไร แบบนี้มันมักง่ายเกินไป